ทองเส้นใหญ่ดีนะป้า
อ้าวเจ วันนี้พาป้าไปกดตังค์หน่อยนะ
ได้สิครับ แล้ว ป้าจะกดเท่าไหร่ล่ะครับ
สามหมื่นน่ะ ป้าจะไปจ่ายค่ารักษาให้ลุง
โห กดเยอะขนาดนี้เนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับ ช่วงนี้ขโมยมันเยอะ เห็นของมีค่าแบบนี้เนี่ย ใครก็อยากได้ทั้งนั้นแหละครับ
ไม่เป็นไร ป้ากดเสร็จ ป้าก็จะรีบจ่ายให้ลุงเลย
ป้าแจ๋วคะ ฉันว่าให้แนนพาไปดีกว่าไหมคะ
เธอมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
บุตรมากวาดถนนแถวนี้เหรอลูก
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูมากวาดถนนแถวนี้ ดูข่าววินคนแก่นี่สิคะ เดี๋ยวนี้ คนบางคนต่อให้เห็นหน้ากันทุกวัน ก็ไว้ใจกันไม่ได้หรอกค่ะ
นี่ แล้วคนกวาดถนนแบบเธอมันน่าไว้ใจกับฉันตรงไหน
แล้วจะทำไมฮะ
หยุดเถอะ ไม่เป็นไรหรอกบุตร ป้าไม่อยากรบกวนแนน ป้านั่งวินกับเจมาสามปีแล้วไว้ใจได้ บุตรไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ไปกันเถอะครับป้า อยู่ตรงนี้ก็เสียเวลาเปล่าๆ
เอาไงดี เดี๋ยวนี้ยิ่งมีข่าวคนแก่โดนโดนอีกด้วย โทรบอกแนนดีกว่า
ว่าไงบุตร อะไรนะ แม่ออกไปกับวินที่ชื่อเจ แล้วบุตรรู้ไหมว่าแม่จะไปไหน ไปกดเงิน แล้วก็ไปหาพ่อที่โรงพยาบาลใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะออกไปตามหาแม่เดี๋ยวนี้แหละ ขอบใจมากนะบุตร
โทรมาทำไมเนี่ย
ทำไมถึงตัดสาย คุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความค่ะ
เสร็จฉันแน่ นี่ครับ
ขอบใจนะที่ช่วยถือกระเป๋าให้ป้า
ไม่เป็นไรครับ ป้าครับ เดี๋ยวผมพาไปเส้นหลังป่าตรงโน้นรถไม่เยอะจะได้ไม่ติดด้วย
เออ มันจะปลอดภัยใช่ไหม
ป้านั่งกับผมมากี่ปีแล้วครับไม่เชื่อใจผมหรือไง ป้าครับ
ตรงนี้ก็ไม่มีเหรอ
สวัสดีครับคุณแนน ตอนนี้ทางสายตำรวจรายงานมาว่านายเจพาป้าแจ๋วไปทางถนนเลี่ยงเมืองครับ เดี๋ยวทางตำรวจจะลงพื้นที่ไปหาทันทีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตำรวจฉันจะรีบตามไปค่ะ
รถเสียเหรอเจ
ใช่ แต่ฉันไม่มีเงินซ่อม เพราะงั้นป้าส่งกระเป๋ากับทองมาได้แล้ว
อย่าทำอะไรป้านะเจ
ฉันบอกให้เงียบ
ป้าขอร้อง
เอากระเป๋ามา
นายโดนจับ
ปล่อยด้วย
แม่เป็นอะไรไหมคะ
แนนช่วยแม่ด้วย
นายกล้าทำแบบนี้กับแม่ฉันได้ยังไง แม่ฉันทั้งเมตตานายเห็นใจนายมาตลอดสามปี งานก็จ้างไม่เคยขาดให้ข้าวให้น้ำ เวลาไปเที่ยวก็ซื้อของมาฝากนายตลอด
แค่เศษข้าวเลยเหรอ กับเงินค่าจ้างวินแค่นั้นน่ะเหรอ ถ้าใจดีมาก ก็เอาเงินกับทองมา
ทำตัวดีๆด้วย
ทำไมพูดกับป้าแบบนั้นล่ะเจ ป้าคิดว่านายเป็นคนดี
คนดีงั้นเหรอ ในโลกนี้เนี่ย มีคนที่ระวังตัวกับไม่ทันระวัง ป้าเป็นคนเลือกเองนะ
จ่าเจมส์ครับ พาตัวเข้าไปที่โรงพักด้วย จากพฤติกรรมและหลักฐานทั้งหมดคดีนี้น่าจะหนักมากครับ คนร้ายน่าจะติดคุกไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี คนเลวแบบนี้ต้องได้รับผลกรรมที่สมควรครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวนี้มีข่าวผู้สูงอายุโดนหลอกโดน มีให้เห็นทุกวันครับ คนร้ายส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่เหยื่อไว้ใจเพื่อนบ้านคนสนิทหรือคนที่ใกล้เคียง คุณป้าต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับ คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ
ป้าจะจดจำไว้ ขอบคุณคุณตำรวจนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ ถ้าพวกคุณมีอะไรเพิ่มเติมก็โทรหาผมได้ตลอด
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่ปล่อยให้แม่มาเจอเรื่องอันตรายแบบนี้
แม่ต่างหากที่ผิด ผิดที่รีบร้อน ไม่รอให้แนนพาไป แล้วก็ผิด ที่คิดว่าคนรู้จักกันนาน จะไว้ใจได้
คนเราจะรู้จักกันจริงๆ ไม่ใช่แค่ระยะเวลาหรอกนะคะ อยู่ด้วยกันทุกวัน เราก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่ ต่อไป ถ้าแม่จะไว้ใจใครอีก แม่ต้องดูให้ลึกกว่าที่เห็นนะคะ
แม่จะไม่ประมาทอีกแล้วลูก แม่จะระวังตัวให้มากขึ้น